เอาแล้วเวียร์โพสต์ภาพตะกร้าผ้าชาวเน็ตตาดีเห็นเอ๊ะนั่นเสื้อใคร ก่อนหน้านี้พระเอกซุปตาร์อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดใจว่าเบลล่าพูดไปหมดแล้วเราคุยกันมาสักพักแล้วเราคุยกันอยู่ก็จะปรึกษากัน รวมถึงการปรับลดสถานะเหลือแค่พี่น้องโดยยังมีความหวังดีต่อกัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ไม่มีเรื่องมือที่สามหรือเรื่องคนอื่น แต่มีมุมมองบางอย่างว่าอยู่ในสถานะพี่น้องก็จะดีกว่าและมีเหตุผลคุยกันตลอด แถมยังย้ำๆว่าตอนนี้นั้นมีคนคุยกับสาวนอกวงการแล้วด้วยค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของเวียร์เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งตะกร้าผ้าที่ตั้งอยู่ในรถ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่ารับเด็กส่งผ้าไหมครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไปนอนก่อนครับ สงสัยง่วง หลังจากนั้นมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าในตะกร้ามีเสื้อลายเสือดาวด้วย เฮียแต่เป็นเสื้อใครนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันจ้า